ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็สตาร์ทรถได้ เปิดแอร์รอได้ หารถคุณง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียว แอปพลิเคชัน FordPass ตอบโจทย์คนใช้รถยุคใหม่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลี่คิดว่าต้องถูกใจคนที่ชอบเทคโนโลยีหลายท่านแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน FordPass ซึ่งเป็นแอปนะคะที่เชื่อมต่อกับรถยนต์ Ford Next Gen ของเรานั่นเอง ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาสาธิตในตัว Next Gen Sport ของเรานะคะ ตัวนี้เลย การเริ่มสตาร์ทรถก็คือกดตัวคำว่าเริ่มนะคะ ค้างไว้ ห้า วินาทีค่ะ อ่า แค่นี้รถเราก็สตาร์ทแล้วค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้แสดงว่าทำงานเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาลองล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถดูนะคะ อย่างตอนนี้รถจะล็อกอยู่นะคะ ที่จะลองกดปลดล็อกให้ดูเนาะ กดค้างไว้ ห้า วิเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะล็อกรถก็เพียงกดตัวที่เป็นรูปกุญแจตัวนี้ ค้างไว้ ห้า วิเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าเอารถไปจอดในห้างนะคะ ก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งเพื่อหานะคะ ว่าตอนนี้รถเราจอดอยู่ตรงไหน เผื่อเราลืมที่จอดรถนะคะ ก็สามารถบีบแตรแล้วก็เปิดไฟได้นะคะ การที่เราจะเปิดแอร์ผ่านแอปพลิเคชัน FordPass ได้นะคะ คือเราต้องมาตั้งค่าที่ในตัวหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง ของตัวสปอร์ตเราก่อนนะคะ ก็คือกดตัวรถค่ะ แล้วก็กดที่การตั้งค่า เลื่อนหา โอเค กดตรงรถยนต์นะคะ แล้วก็ตั้งค่าการสตาร์ทระยะไกลนะคะ แล้วก็เลือกตัวปรับอากาศ เราก็เปิดเป็นออโต้ไว้เลย แค่นี้เราก็สามารถสตาร์ทรถพร้อมกับเปิดแอร์ได้เลยค่ะ จะมีอีกฟังก์ชันนึงคือค้นหาตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตัวนี้สามารถหาศูนย์ Ford ที่ใกล้ที่สุดที่เราอยู่ได้นะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น Ford วีกรุ๊ปคาร์เชียงใหม่นั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวนี้มีแอปพลิเคชันที่สามารถหาตำแหน่งตัวรถของเราได้ด้วยนะคะ เผื่อว่ารถเราอยู่ตรงไหนอยากรู้ จี พี เอส หรือพิกัดรถเรานะคะ ก็สามารถกดดูได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นเห็น Map ในแผนที่เหมือนกันค่ะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการเช็คน้ำมันนะคะ ก็จะเห็นได้เหมือนกันว่าตอนนี้น้ำมันเราเหลือทั้งหมดกี่กิโลค่ะ พร้อมกับสามารถเช็คอายุน้ำมันเครื่องได้ด้วยว่าตอนนี้น้ำมันเครื่องของเราใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อายุเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จากที่ได้ใช้งานนะคะ และลูกค้าได้ลองใช้งานจริงซาวเสียงออกมาแล้วค่ะ ว่าแอปพลิเคชันของเราใช้งานง่ายมากๆ ตอบโจทย์คนที่ชอบเทคโนโลยี สามารถสัมผัสตัวจริง ทดลองขับ และทดลองใช้แอปพลิเคชัน FordPass ได้ที่ ฟอร์ด วีกรุ๊ปคาร์ เชียงใหม่ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ